สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมบ้านใหม่ของเจสนะคะ Hello everybody today I'm going to show you my new home So this is the outside let's go see the inside this is the outside see I even have my b e s e l s here too Let's go look inside close this first ะะเข้าประตูมาก็เห็นนี่ก่อนเลยอันนั้นเอาไวบาา้บงังม่านบังลมบังแดด my privacy made it myself curtain <oughs> <c oughs> เห็นไหมคะรู้เลยเนาะว่าเป็นใครมาจากไหนมีกระติบเข้าเหนียวห่อยพร้อมอันนั้นก็คือจะเป็นของของน้องเจ้าหญิงนะคะอันนี้ก็คือมี ผ้าเวทมนต์พาเขามาอีแม่ My Magic My Magic Fabric I have my piano in here too เอาผ้าคลุมไว้จะได้ไม่โดนฝุ่น It is and it won't be so dusty Cover w h y not playing and this is Miss Princess has a way in This is Princess' private bed. Uh, see, has her private bed. She has her own bed right there. That's her spot. She will be laying there, peeking out the window to watch the neighbor. Yeah. And this is the spot that I usually sitting here doing my work. You can. You can put it up right here. You can fix it, put it up to be a table, dining table. And uh, just have some of my f r u i t and stuff down here too. ก็อันนี้นะคะตรงนี้คือจริงๆแล้วมันคือมันปรับขึ้นเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวได้เจ๊ก็จะมีเก็บผลละมุงผลละไม้อะไรอันนั้นเป็นคือโต๊ะไอกระเป๋าออฟฟิศของเจ๊ The curtain I made it myself ประมาณทำเองเย็บเองกับมือนะคะ ใหดูอันนั้นคือครัวนะคะ t h a t s my kitchen ห้องครัวขึ้นมาจากบันไดน,นี้ก็จะเป็นครัวของเจสครัวน้อยๆนี่อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ this is my water filter มีหม้อหุงข้าวมี <laughs> That's my air fryer. I'm gonna wait for under here I used to store my stuff in there there paper towel. When this empty I'll put my air fryer in there, but I have a lot of paper towel for now. คือตอนนี้ตรงนี้ใช้เป็นที่เก็บกระดาษกระดาษเช็ดมือเยอะมากแต่วพอหมดแล้วเนี่ยมันมีที่ว่างแล้วเดี๋ยวเจ๊จะเอาไอ้หม้ออบลมร้อนอเข้ามาเก็บนีน้แต่ตอนนี้คือเก็บกระดาษเอาหม้ออบลมร้อนตั้งไว้นอนก่อนอันนี้เตียงนี้คือทําเองนะคะเมื่อก่อนนี้เป็นโซฟานะเป็นโซฟาที่เขาแบบว่าปรับออกมาเป็นที่นอนได้แต่เจ๊ไม่ชอบเจ๊รื้อโซฟาทิ้งแล้วเจ๊ก็อันนี้ค่ะทําเอง ก็ข้างล่างเป็นเก็บของได้แล้วก็เป็นที่นอนให้คุณเจ้าหญิงได้คนนั่งคนนอนก็ได้ This area used to be sofa bed right here but I tear i down and I took out the sofa bed and then I make this box uh the bench so I can use the the area the space underneath to store my stuff and the top one is um princess she use as her her bed but sometimes บางทีฉันจ e นั o o นี่มอง t อกไปนอก w น t าต่ i n ดูเพื e อ h i ้า b ท e n e อ n ดังไม just k i อ d i n นอันี้นะคะห้องครัวก็มีไมโครเวฟมีเตาอบมีอะไรข้างล่างนี้ก็จะเป็นเก็บของหม้อหายกระทะเพราะาไปอันนี้ก็จะเป็นพวกเก็บช้อนเก็บอะไรนะคะ เก็บช่วยจ่นถ้วยจานชามอะไรบนนี้แล้วก็ storage for my food เห็นบะหมีเห็นเส้น my refrigerator แล้วก็นั้นคือเป็นตู้เย็นนะคะส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเก็บของเอาของอาหารอาหารแห้งอะไรทั้งหลายแหละ My food storage เ h mm ี r hmm. ยตรงนี้ผ้าเช็ดตัวนะคะตู้เก็บผ้าเช็ดตัวส่วนอันนี้ mm hmm. the, the mirror that you see that is my uh my jewelry cabinet คือเป็นเจ็บพวกไอที่เก็บพวกสร้อยแหวนอะไรของเจสนะคะข้างหลังตรงนี้มันจะเปิดได้ตรงนี้เปิดได้ ส่วนที่เห็นห้องนั้น that is my my closet ห้องที่เห็นห้องนี้นะคะตรงนี้เมื่อก่อนเป็นห้องนอนอห้องนอนมันจะมีเตียงเตียงสองชั้นอยู่เจสก็ลื้อเตียงชั้นข้างล่างออกทำเป็นตู้เสื้อผ้าชั้นข้างบนเก็บหมอนเก็บไอเก็บผ้าห่มผ้าห่มอ,อะไรเงี้ย did use d to be the uh, the bunk bed here but I took out the but, the bottom bunk to make turn it to be my closet and I leave the top bunk here to store my blankets and the stuff like that so this is my closet <laughs> there are some people they might say that hold on I'll turn the light on might say that living in a trailer or van life, life. You have to get rid of a lot of clothes and stuff. Not me. I I still have my closet here. I got rid of some of my clothes, but not all. I, I still have a lot of clothes. I still have a lot of room, a lot of space for my clothes and my shoes, my purse, <laughs> stuff that I like. ดอซาไม่บิวตี้สต็ f บนี่ก็จะเป็นบรรดาพวกเครื่องสำอางเครื่องประทินผิวอ่าพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแล้วก็เกี่ยวกับผมผมดิ this is ม้แฮร์ไม่สกินโปรดักส์เฮ e ยร์ออนดอซาออ s ดิชเชลด a ซา let's turn this up So so this is my my trailer my new home oh h อ๋อที่ไอ้สเ r o o m นี่คือห้องน้ำนะคะก็จะมีห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย I have a small bathtub there. They can take a bath in here too if they want. I got everything I need in here and I got on top of that I got my freedom I'm happy แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนตรงน,นั้นข้างหลังนั่นคือห้องนอน so behind that there is a bedroom So I cut half of the bed off. So I have this space here. ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม Thank you so much for watching guys so I hope you enjoy and this is my new journey so e c a n have a lot more to come อย่าลืมติดตามรับชมต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Thank you so much bye see ya